โอเคนะครับ เราก็ จะมาสอนโหลดโปรนะครับ ให้ทุกคนโหลดลิงก์นี้นะครับ ไปใน Google นะครับ ไม่ใช่ในอะไรนะครับ เข้าไป สามารถโหลดเกมอื่นๆได้มากมายนะครับ มากมายไม่ต้องเกม Roblox อย่างเดียว ครับ เกม Free Fire ผมก็โดนแบนแล้วแหละ นะครับผม ให้ทุกคนกดเข้ามาในนี้เกมหนึ่งต้องมีสีเหลืองนะครับ ห้ามเป็นอะไรนะครับ เนี่ยต้องมีอย่างนี้นะครับ แล้วทุกคนกดดาวน์โหลด ครับดาวน์โหลดเลย บางอันมันก็จะมีโฆษณาให้ดูนะครับ ผม จะตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับ ไปกันเลย นี่นะครับมันก็จะเด้งมาให้เรานะครับ แล้วเราก็ตกอีกด้านนะครับ แล้วมันก็จะโหลดให้เราเองนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เลย นี่ครับ ให้ทุกคนกดเปิดเลยนะครับ แต่เกมดังๆมันไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะมันป้องกันโปรหนานะครับ ป้องกันโปรหนาเกินนะครับ บางเกมก็ไม่สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวกดตอนเข้าเกมเลยนะครับ นี่เราจะสอนโปรนะครับ อย่าให้ดู นี่นะขออนุญาตปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็กดเข้าไป อีบักกะเปื่อม อ่าฮ่าบักกะเปื่อม เดี๋ยวผมให้น้ำหมาผมมาเล่นนะครับ จ้า เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนะครับจ้าสวัสดีครับ นะ ผมไม่มา ก็ได้ยิ่งก็ได้ยังงังงัง เกมนี้มันโหลดช้าเกินอนุญาตไปโหลดเกมอื่นนะครับ เกมนี้เลย สามารถ
จะปะโศกปะทุกข์ปะภัย เสนียดจันไร
ไม่รักแล้วแม่ไม่รักเราแล้วแม่เบื่อหนูแล้วทำไมจะต้องมาหลอกใจแม่เอ้ยดูดูไปดู ทำไมใจแม่โอ๊ยโอ๊ย
นี่ทุกคนนี่ทุกคน
เกม เกม
โอ้ย
โอ้ย
ออกไปโน้น ไปนั่งอะไรเนี่ย ลุกขึ้นไปโน้น
หาแม่
อีก
หาแม่
ไม่หาแล้วแม่ไม่รักหรอก โอ้
ปัด
รักกูมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องมาตรงนี้
แค่นี้นะครับ
ปล่อยมัน